อ่ะ มาดูนะคะ อันนี้ ทำลายนี้กัน คือหลักๆอ่ะ มันจะต้องมีเป็นสีน้ำอะค่ะ สีน้ำยี่ห้อไหนก็ได้นะ อันนี้ของครูมียี่ห้อ อันนี้เพราะว่าซื้อตั้งนานแล้ว นะคะ ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว คือต้องเป็นสีน้ำนะ เราจะใช้สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง นะคะ อันนี้ต้องมี ถ้าไม่มีเนี่ย คือมันจะสีมันจะไม่ได้ฟุ้งแบบนี้ แล้วก็ตัวกระจายสี ตัวกระจายสีนะคะ ตัวกระจายสี อันนี้จะเป็นของวาสา ตัวบอสซัมเจล อ่า ตัวกระจายสี ทาพื้น ทาพื้นนะคะ อันนี้ อ่า อันนี้จะเป็นของวาสานะ เป็นทาพื้น สีดำนะคะ อันนี้จะเป็นทาพื้นสีดำ แล้วก็ใช้ตัวกระจายสีทา บนพื้นสีดำ ทาไว้ ทีนี้เราจะมีสีขาว สีขาวกับ อันนี้จะเป็นเบส อันนี้ท็อป ตักสีขาวมานะคะ แล้วก็ใช้เบส เบสเจลนะคะ ทำไมต้องใช้เบสด้วย เพราะว่าต้องการให้สีขาวมัน มัน มันอ่อน มันบาง มันเจือจางลงนะคะ เพื่อที่เราจะ เวลาเราลงสีขาวลงไปให้มันฟุ้งได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ตัวบอสซัมด้วยนิดนึง เผื่อ ถ้าเกิดตรงไหนมันไม่ฟุ้งเราก็จะใช้บอสซัมช่วยอีก ตัวกระจายสีอะค่ะ อืม ถ้าใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะ อืม อันนี้เราก็จะเอาสีขาวผสมเบส เห็นเนาะ อืม ก็ไม่จำเป็นต้องแบบละเลง เอาแค่แบบลงไปแล้วมันจะอ่อน มันจะใสไปเองเห็นไหมคะ แค่นี้ อ่า เสร็จแล้วเช็ดพู่กันก่อน เราไม่ต้องการให้มันติดพู่กันมาเยอะ ครูจะใช้พู่กันที่เป็นหัว อย่างนี้นะคะ เขาเรียกพู่กันทวิต พู่กันไล่สีอ่ะ อืม ที่หัวมันไม่เท่ากัน เห็นนะ อืม แตะ ตักสีขึ้นมา เห็นไหม ไม่ต้องเยอะมากนะคะ วาง ลงแบบ สั่นๆ สั่นๆไป ไม่ต้องตั้งใจ อย่าไปตั้งใจมันมาก ตั้งใจแล้วมันจะไม่สวย ดูนะคะ ข้างบนมันจะดูแบบ อันนี้ฟุ้งสวยละ ข้างบนจะดูไม่ค่อยสวย แล้วก็เติม ตัวกระจายสีลงไปนิดหนึ่ง อยู่ที่เรานะคะ ค่อยๆ อ่า โอเค ครูใส่ตรงปลายนิดนึง เพราะเดี๋ยวเวลาใส่สีน้ำลงไปแล้วอะ สีเม็ดบาติกอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าสีบาติกเนาะ สีน้ำ มันจะได้ดูแบบ สีสันมันจะขึ้นอะ ถ้าสี สีไหนที่มันไม่โดนสีขาวมันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มันเป็นสีแบบไหน เราก็ให้มันมีสีขาว เยอะ ให้มันฟุ้งๆ อืม เขี่ยๆ โอเค เสร็จแล้วเข้าอบค่ะ หกสิบ วิ ให้แห้ง แล้วก็เราก็มาเตรียม ตัวสีน้ำมันก็จะมีตัวกระจายสีของเขาด้วยนะคะ ที่มันเป็นน้ำใสๆ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และถ้าไม่รู้ก็ถามได้เดี๋ยวครูจะได้ดูจะได้หาให้ จะมีกลิ่นหน่อยนะคะ สีมันเป็นสี สีน้ำแบบมันเป็นเหมือนคล้ายๆสีบาติก อันนี้เราไม่ใช้เราเช็ดเลย อ่า เสร็จแล้ว ดูนะคะ ใส่แบบไม่ต้องตั้งใจเลย แตะ แตะแตะไปเลย แตะแตะ แตะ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  นะ แล้วก็ย้ำหน่อย ครูจะย้ำสีชมพูอีกนิดนึงนะ แล้วก็สีฟ้าติ๊กติ๊ก ไม่ได้ย้ำจุดเดิมนะคะ เวลาทับมันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม สี สีชมพูทับสีฟ้าก็จะเป็นขอบม่วงหน่อย อ่า เสร็จแล้วเราดูแล้วเราอยากเติม เราก็เอาตัวตัวที่มันเป็นทำให้ฟุ้งสีใสๆอะนะคะ แตะแตะเบาๆนะ